ใครที่ชอบกินเมนูอาหารป่าบอกเลยร้านเนี้ยเด็ด เพราะว่ามีผัดเผ็ดงูเห่าด้วย <laughs> เนี่ย
มีงูเห่า
มีงูเห่ามีจระเข้
จระเข
อย่างเงี้ยก็ให้มาทั้งใบ
้ มีไอติมแจกด้วย
อยากกินไอติม
คนละถ้วย
ว้าว
วันนี้เราจะพาทุกคนไปกินร้านอาหารป่าลับๆแถวมอนอจะบอกว่าร้านเนี้ยโคตรเด็ดใครที่ชอบอาหารแบบรสจัดจ้านแบบถึงพริกถึงขิงนะบอกเลยว่าร้านเนี้ยโคตรเด็ด
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอาหารลุงแห้งนะคะ ปกติร้านนี้จะเป็นร้านอาหารป่านะทุกคนซะส่วนใหญ่เลยอ่ะก็จะมีพวกกบปลาไหลมีจระเข้ด้วยนะ
อะไรนะ
<laughs> อันนี้อันนี้ไม่กินจระเข้ไม่กิน
ไม่กินไม่กิน
มีพวกหมูป่าไก่บ้านอะไรเงี้ยทุกคน
โอ้ยอะไรอ่ะ
โอ้
ฝนตก
อ๋อ ลุงเขาเปิดไอ้นี่ให้ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะสปริงเกอร์
นี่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 
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าตอนเนี้ยเรามามาตอนเที่ยงพอดีนะทุกคนมันร้อนมากเลยแหละเออ
เที่ยงตรงเลย นี่เมนูที่เราจะเคยสั่งประจำเมื่อก่อนอะไรนะไก่คั่วไก่คั่วเค็ม
ก็จะ เออไก่คั่วเค็มเอาไหมเอาไหม
เอาเอาไหมเอาก็ได้
เอาไก่คั่วเค็ม ปกติร้านเนี้ยเรามากินอยู่บ่อยๆนะทุกคนตอนเรียนอ่ะ
ตอน ตอนสมัยเรียน
ใช่
มันอยู่หลังมอนอทุกคน
ใช่
พิมพ์ search มาเลยนี่นี่นี่ชื่อร้าน
ร้านลุงแห้งอาหารป่า
ร้านลุงแห้งอาหารป่า search มาน่าจะเจอนะ
อยู่ ใช่น่าจะหาเจออะฝั่งตรงข้ามประตูสี่แหละ <laughs> บอกไม่ถูกเหมือนกัน
อ่า
เออ แล้วก็ กินอะไรอีกอะ หมูทอดกระเทียมบ้าที่เรากินอยู่บ่อย
หมูทอดกระเทียมก็ได้
ๆใช่ไหม หมูทอดกระเทียมเนาะ ที่เคยกินอ่ะก็คือจะเป็นผัดเผ็ดรังไข่
ใช่
ที่กินประจำเลยนะ หรือว่าจะเอาอย่างเดิมไหมเพราะว่าเนี่ยไม่ได้มากินนานมากแล้วทุกคน
เอาผัดเผ็ดล้างไข่ก็ได้
ผัดเผ็ดรังไข่เนาะ ใครที่ชอบกินเมนูอาหารป่าบอกเลยร้านเนี้ยเด็ด เพราะว่ามีผัดเผ็ดงูเห่าด้วย
มีจริงๆนะทุกคนดูนี่นี่งูเห่า
<laughs> มีจริงเนอะ เนี่ย
มีงูเห่า
มีงูเห่ามีอะไรนะมีหนูนามีไก่บ้านอย่างเงี้ย
หมูป่า
มีจระเข้
จระเข
อย่างเงี้ย
้
มีนะเว้ยจริง
จระเข้เขาก็จับมาจากตรงนี้แหละทุกคนนะนะ
ๆสรุปไม่ใช่ละ แล้วก็อะไรดีอะต้มยำก็มีกะเพราก็มีนะทุกคนแต่ว่าเราน่าจะสั่งประมาณแค่สามอย่างอะ
สามอย่างนะเดี๋ยวเรากินแล้วไม่หมด
ใช่เขาก็ให้เยอะประมาณนึงเลยแหละถ้าข้าวอ่ะส่วนมากจะกินเป็นข้าวเปล่าเนาะที่เรากินอ่ะ
ข้าว เอา เอาเป็นจาน
ก็จะมีแบบเป็นจานกับเป็นโถ
เป็นจานกับเป็นโถ เอาเป็นจานก็พอละมั้งคนละจานก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเพิ่ม
เออ หรือว่าจะกินข้าวผัดไหมข้าวผัดจานนึงข้าวเปล่าจานนึงไหม
จะได้
เนาะข้าวผัดไข่จานนึง
ลองดูข้าวผัดไม่เคยไม่เคยสั่งนะข้าวผัดลอง
เนาะ ข้าวผัดไข่จานเล็กเนาะ
อืม
จานเล็ก หนึ่งจานแล้วก็ข้าวเปล่า เดี๋ยวต้องเดินเอาไปให้เขา อะไรนะ
ดูถึงบรรยากาศร้านเลย
อ๋อ ถ้าให้พูดถึงบรรยากาศร้านอะนะ บรรยากาศร้านก็เป็นร้านอาหารติดริมแม่น้ำอะทุกคน เอาง่ายๆ เออ
feel เหมือนกินอาหารริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่ แต่ของเราก็คือเป็นแม่น้ำอะไรนะ แม่น้ำน่านเรา
น่านน่านทะเลแดงอ่ะทุกคนดูดิ
ใช่ไหม เออ
ดูน้ำจะเป็นสีแดง โอ้
วิวก็ประมาณนี้แหละ
เขาจะมีซุ้มนี่ไงเขาจะมีซุ้มเป็นซุ้มแล้วก็นั่งอยู่ซุ้มซุ้มหนึ่ง
ใช่ใช่
อืมแล้วเขาจะมีซุ้ม
มันจะเป็นซุ้มเป็นล็อกเป็นล็อกไป แล้วก็ครัวก็จะอยู่ฝั่งนู้น
ใช่ทุกคนเห็นตรงนั้นไหมที่มันเป็นแสงแสงตรงนั้นตรงนั้นคือทางเข้านะทุกคน
อ่า ที่เราพาเข้ามาตอนแรกอะทางเข้าหน้าร้านอะทุกคนแล้วก็
อ่าทางเข้าจะเล็กๆหน่อย
ห้องน้ำก็จะอยู่ด้านหลังตรงนี้แหละ
นี่ห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างๆเราเลย
แต่ถ้า แต่ว่าจำไม่ได้นะว่าเขาเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง ปกติที่มากินก็คือมาตอนเที่ยงตลอด ใช่ไหม
น่าใช้สายก็มาก็เปิด
เออ คือแบบปกติที่เรามาก็คือเรามากินข้าวเที่ยงตอนเรียนไง
ใช่
ทุกคน แล้วตอนสายๆบ่ายๆก็ก็มาบ้างนานๆทีแต่ไม่รู้อ่ะ
อืมแต่ตอนเย็นไม่เคยมาเลยไม่รู้ว่าเปิดถึงตอนกี่โมง
ใช่ ไม่รู้เปิดถึงกี่โมงด้วย บรรยากาศร้านอะเหมือนเดิม เหมือนเมื่อกี่ปีที่แล้ว <laughs> สี่ห้าปีหกปีเจ็ดปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อวานมายังไงวันนี้มาก็ยังเหมือนเดิม
ใช่ เหมือนเดิม
เลยไม่ใช่เมื่อวานดิ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเออ
เมื่อก่อนมายังไงเออ
แต่ที่จะมีใหม่ก็คือเขาก็เปลี่ยนสังกะสีใหม่บ้างอะไรบ้างอะนะทุกคน
ไม่ได้สังเกตเลย
เขามีปรับปรุง ไม่ใช่ว่าไม่มีปรับปรุงเลยเว้ย
อืม ใช่เพราะว่าเมื่อก่อนน่ะไอ้ต้นไม้ต้นนี้อยู่บนดิน
มันมี ไอ้ตรงเนี้ย
ตอนนี้อยู่ในน้ำไปแล้ว
ใช่
นู่นต้นนู้นก็อยู่บนดินตอนนี้อยู่ในน้ำไปแล้ว
เฮ้ยจำได้แต่ก่อนอะแต่ก่อนมันจะเป็นโครงโครงไม้เว้ยทุกคนคือตรงเนี้ย เธอเธอลองอันนี้ดิ โครงไม้กับโครงที่จะเป็นเขาเรียกว่าเสาอะไรนะ
เออจิ้งจก
เสาปูนอะโครงไม้กับเสาปูน
เอออ๋อ
แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเหล็กแหละ
เหล็กหมดแล้ว
เออที่ที่จำได้นะ แต่พื้นยังเป็นไม้เหมือนเดิมนะ
อืม
เออพื้นยังเป็นไม้เหมือนเดิม
แล้วเขา จะมีเรื่องจะเล่าให้ฟังเว้ยตอนนั้นนะเขามาเขาสั่งผัด ผัดเผ็ดจระเข้
หืม
เขาสั่งผัดเผ็ดจระเข้
เหรอ
แล้วตอนนั้นนะมันเห็นฝั่งนู้นใช่ไหม
มีจระเข้เหรอ
ไม่ใช่จระเข้
แต่เหี้ย
ตัวเหี้ย <laughs> เดินลงมาเว้ยแล้วเธอคิดดูว่าเราสั่งผัดเผ็ดจระเข้อะ
ก็นั่นแหละอร่อยจะตาย คล้ายกันสปีชีส์เดียวกัน
ได้เหรอ
ใช่
มันเป็นอะไรนะ
เป็นแผลตกบันไดอะสิ ลื่นตกบันไดเป็นแผลยังไม่หายเจ็บมาก
อืม
เดี๋ยวกูจะได้กินผัดเผ็ดหมูป่าคอยดูคอยดูนะ รออาหารสักพักอะทุกคน
สักพักใหญ่ๆเลย
ใช่เพราะว่าคนเต็มทุกซุ้ม
จะบอกว่าเมเมนูต้มที่นี่อ่ะ มันร้อนนานมากไม่รู้เขาต้มยังไงคือเราเรากินจนอิ่มแล้วอ่ะมันยังร้อนอยู่เลยร้อนแบบยังร้อนลวกปากอยู่อ่ะ
เออ ใช่ ใช่ แต่เขาก็ใส่ถ้วยมานะ ใส่ถ้วยปกติถ้วยพลาสติกอะเออ
ใช่ ใส่ถ้วยปกติ แต่มันก็ยังร้อนอยู่นานมาก
มีเมนูอันนี้ด้วย จ้อเมนูใหม่
ๆอ่าเนี่ยเพิ่งเคยเห็น
เออ
จอปูแท้อะปูม้าอย่างดีเท่าไหร่นะโอ้
ห้าลูก
ห้าลูกร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
สิบลูกสองร้อยเก้าสิบอ่าราคาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ
วันนี้งบเราค่อนข้างจำกัดนะทุกคนไม่สามารถชิมได้
เออ
<laughs> เอาไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะ
วันนี้เรางบมาน้อย
ใช่ เดี๋ยวเราต้องจำกัดงบไปก่อน เพราะเรามีหลายอย่างที่ต้องทำมากเลย <laughs> เดี๋ยวไม่พอ
โอ้ ดูหมูทอดสิ
ซ้อนนะ
ช้อนช้อน โต๊ะเราไม่มีช้อน
ซ้อน ซ้อนเธอเดินเอาตัวนู้น
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่
อ๋อ โอ้
โอ้
อันนี้หมูสามชั้นทอด ทอดอะไรวะ ทอดเกลือเหรอ
หมูทอด ถ้าหมูทอดนั่นแหละ
หมูทอดกระเทียมไม่ใช่เหรอวะ ที่สั่งไป
นี่กระเทียม
<laughs> หน้าตามันไม่เหมือนเดิม
ไม่แต่เขาจำได้เวลาสั่งหมูทอดมันได้อย่างหมูทอดอย่างนี้มานี่แหละ
เหรอ
เออ
แต่เขารู้สึกว่าคราวที่แล้วมันจะได้กระเทียมเยอะกว่านี้
แต่กติเขาจะโรยกระเทียมมาไง
เออเออ
อันนี้ไม่ได้โรย
ก็เลยแบบ เอ๊ะ ใช่ไหม
ถูกแล้ว
เดี๋ยวรออาหารมาพร้อม พร้อมก่อน
ไม่ได้กินนานลืมไปแล้วเนี่ย
จริง ไม่ได้กินนานจริง ไม่ได้มากินนานมาก
แล้ว
อ่า
อ
อันนี้ผัดเผ็ดหลังีไข่นะฮะ
ผัดเผ็ดล้างไข่ เอาวางกว้างๆก่อนเออ
อ่า
แล้วเหลืออะไรอีกนะ
เหลืออีกอย่างหนึ่ง อะไรวะ
เรามีหมูทอดอ๋อไก่คั่วเค็ม
อื้อหือ
โอ้ โห
หืม ร้อน
ร้อนสะใจเลย อืม
ที่นี่เขาจะทำจานต่อจานแล้วทุกคน รอหน่อยแต่อร่อย
อ่า อ่า
ว้าว
ของมาครบแล้วทุกคนเรามาโซ้ยกันเลยดีกว่า
หมูติดฟัน
ฮะ
หมูติดฟัน
เอา ว่าแต่เขาจะต้องทำยังไง
อ
อื
ื
ม
ม
เขามือนุ่ม
ข้าวผัดจานเล็กก็ได้ข้าวเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อืม อืมอันนี้เด็ดมาก
เป็นไง เหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิม นองร้อนนะ
ที่เนี่ย พวงไข่คือพวงไข่จริงๆ เฮ้ย แต่จำได้ แต่ก่อนเขาจะแบบตีพวงไข่ให้มันแตกใช่ปะ
แล้วแต่
ที่มันจะมีเศษไข่ด้วยอ่ะ
แล้วแต่วัน
อ๋อ
บางวันเขาก็จะตีไข่ให้แบบอันนี้ให้แตก บางวันก็ไม่ได้ตี
อืม
แล้วแต่เราจะบอกเขาให้ทุกคนเมนูแนะนำเลยไก่คั่วเค็มกินง่ายเด็กกินได้อร่อย
ชอบตรงไหนน่ะ เห็นไหม <laughs> ให้มาทั้งใบ
กินได้ไหม
<laughs> กินได้ ถ้าควรกินอ่ะกินได้
แล้วเมื่อก่อนเขาจะผัดมันจะมีตะไคร้ด้วยปะ
น่าจะใช่ปะ
ลืมไปแล้วอ่ะ
เออมันไม่ได้มากินนาน หอมน้ำปลามากเลยทุกคน
อร่อยไก่คั่วเค็มอ่ะ
เออ หอมน้ำปลามากเลยแล้วมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้เค็มอย่างเดียวอ่ะมันมีเค็มมีหวานอ่ะ ไก่เขาไม่ได้ใช้ไก่ขาวเนาะ
ไก่เขาคือไก่ไก่บ้าน
ไก่บ้านไก่เหลืองเหรอ
ไก่ที่มันเหนียวเหนียวอ่ะไก่เหนียวเหนียวอ่ะ แต่เขาผัดไม่เหนียวเลยนะ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคนเห็นไหมเห็นไหม ไก่คือเป็นแบบเนี้ย
ไก่ที่มันกระดูกเยอะๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่ไก่ขาวในห้างอ่ะเข้าใจปะ บอกไม่ถูก
ไก่บ้านมันจะแพงกว่าไก่ขาวใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าถ้าผัดพวกนี้ใช้ไก่บ้านมันอร่อยกว่านะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกแบบภาษาคนตลาดก็คือไก่เหลืองวะ ใช่ไหม
บ้านเขาเรียกไก่บ้าน
ที่แบบมันไม่ได้เหนียวเท่าไก่บ้านแท้ๆเลยอ่ะ
ไก่เหลือง
ไก่เหลืองอ่ะ
ไก่เนื้อ
เออ
แต่ว่าไก่เนื้อมันก็ไม่ค่อยได้มีเนื้อขนาดนั้นอ่ะ ไก่เหลืองแล้วก็ไก่เหนียวก็ไม่ได้เหนียว <laughs> นั่นแหละ
ข้าวผัดอ่ะเอามากินกับข้าวอ่ะพอดี
มันหอมนะมะ
อืม
เขาทำหอมไหมข้าวผัดอ่ะ
มันมีความหอมอ่ะทุกคนแต่รสชาติอ่ะมันจะออกไปทางจืดแต่มากินกับข้าวอ่ะอร่อยชอบตรงร้านเนี่ยที่เขาแบบว่าเครื่องอ่ะเขาเยอะนะหมายถึงเครื่องพวกเนี้ย เนี่ยกะเพราอ่ะเขาไม่ได้ให้มาน้อยๆเด้อ ถ้ามาสองคนแนะนำ สั่งแค่ประมาณสามอย่าง
สามอย่างพอดี
อืมมันจะพอดี
หรือเปล่าจะกินหมดหรือเปล่า
เพราะสามอย่างอ่ะ
หมายถึงเราจะกินหมดหรือเปล่า
อันนี้กินไม่หมดห่อได้นะห่อได้
เออใช่ใช่ใช่
อิ่มอ่ะ
เป็นไง
ยังไม่หมดเลย ยังไม่หดถึงครึ่งเลย อิ่มแล้ว
อุตส่าห์อดข้าวมา
อืม ไม่กินข้าวเช้ามา
ใช่ข้าวเปล่าจานหนึ่งเขาให้เยอะมากเลยนะ แต่อันเนี้ยโคตรเยอะ
เยอะจริง
ข้าวผัดอ่ะ
เนี่ยถึงบอกอะว่าถ้ามาสองคนอะ สั่งสามอย่างอะยังเหลือ
อืม
ไม่ไหว
เดี๋ยวเขาใส่ถุงให้ พี่ครับห่อให้หน่อยครับ
โอ้โหใครจะได้ยินวะ
ห่อกลับบ้านครับ คิดตังค์เลยครับ
ครับผม กินไม่หมดทั้งอย่าง รวมเลยรวมเลยได้ครับ
ครับ ไป
เมติมแจกฟรีด้วยขอบคุณครับ
มีไอติมแจกด้วย
อยากกินไอติม
คนละถ้วย
ว้าว
อ่า อ่ะ
โอ้ยแน่นมาก ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> ไปทุกคน
อ๋อโหแสงแดด
โอ
โอ้้
ไอติม ตอนแรกนึกว่าไม่ได้แจกฟรีกะว่าจะซื้อแล้วแหละ แต่ดีลุงเขาบอกแจกฟรี
เออแจกฟรี
แต่ป้ายแจกฟรีจริงๆนะ
คนละกระปุก
ไม่ใช่แจกฟรีแค่เรา ป้ายอะเขียนไว้ว่าแจกฟรีใช่
<laughs> ป้ายเขียนว่าแจกฟรี
โอ้ ให้ดู อัดแน่นเด้อ ไม่ใช่แบบฟรีครึ่งถ้วยนะ ฟรีเต็มถ้วย
อ๋อ
ไปเดี๋ยวไปกินบนรถ อืม
รีบกินจัง
หือมันอดไม่ได้อะเปิดไปแล้วอะ ทุกคน อร่อย อร่อยแบบไม่อวยจริงๆเขา
นะขอชิมหน่อย
หอมกะทิมากเธอ
โอ้
จริง หอมกะทิจริง เขาโตมากับไอติมกะทิบอกเลย เพราะว่าที่บ้านมีเจ้าประจำ จะสั่งกินประจำ ชื่อว่าอะไรวะ แต่ยัง
ได้ยัง
<laughs> เออ เป็นเพื่อนพ่อ เป็นเพื่อนพ่อก็เลยกินได้กินบ่อย
แกไปสั่งมาจากไหนอ่ะ มันอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อย เธอได้ถ่ายหน้าถังไว้ปะ
ไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องไปกอดู
ก็ดูย้อนกลับไป ดูด <laughs> ปิดประตูรถก่อน อร่อย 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 เฮ้ย มันหอมว่ะ หอมจริงจัง ตั้ง ตั้งนี่ ตั้งนี่ จะได้กินด้วยกัน
ฟังได้ไหม
<laughs> ตั้งได้ไหม ทุกคน
อย่าอย่าไหลลงมานะ
เนอะ
อยู่ตรงนั้นนะอย่าไหลนะ
หัน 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 หันอันนี้ลง
เออ
อ่า
เฮ้ย ขึ้นไปหน่อย ขึ้นไปหน่อย เดี๋ยวเราต้องไปขอบออก
ทุกคนจ๋า
วิ่ง นี่เธอพยายามอยู่ในตรงนี้ไว้นะ
อาจ อาจจะเลียวๆหน่อยนะ <laughs> ไม่เป็นไรนะ
ช้อนเขาอะ
ทุกคนจ๋า อ่ะ ทุกคนจ๋า เรามากินไอทิไอติมกะทิกันนะจ๊ะ
ขอเลี้ยงแอร์หน่อยนะ
โห
ประมาณนี้ ละลายแล้ว
หอมว่ะ
อืม
หอม เธอ เธอเอาหน้าเข้ามา เดี๋ยวเวลาไปขอบแล้วหาย
อืมอืม อืม
อร่อยอ่ะ
เออ
มันมันอธิบายไม่ถูกเว้ย แต่มันหอม
กะทิที่ใช้มาเปิดมาเหมือนเป็นกะทิที่ใช้มะพร้าวน้ำหอมอ่ะ
หอม เออ ใช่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 
อืม มีกลิ่นลมควันหน่อยๆด้วย
เออ มัน มันเขาเขาใช้กะทิอะไรวะ มันอร่อยอ่ะ อร่อยกว่าเจ้าประจำที่กินที่บ้านของอันนี้ของตายังอีกอ่ะ
อืมอร่อยกว่าเจ้าบางกำด้วย เยอะเจ้าบางกำวะ
ไม่ใช่ เขาไม่เคยกินรสชาตินี้ที่ไหนเลย
อืม
จริงๆ
แต่นมเหรอ
มันไม่ได้หวานเกินด้วยมันหวานพอดี
เออ
หวานตอนแรกอ่ะเขา
ไม่หวานแต่พอเลย
ตอนแรกอ่ะเขาคิดว่าโอ้โหต้องหวานแน่เลยอ่ะแต่ไม่ใช่
อร่อยอะไรได้ขนาดนี้
มาร้านนี้นะไม่ต้องไปกินอะไรอย่างอื่นมากินไอติม อือหือ สำหรับเขานะ ถ้ามีไอเนี้ยขนุน ขนุนด้วยเนี่ยโอ้โหกับข้าวเหนียวนี่เด็ดเลย
เดี๋ยวมารอบหน้านะ เขาบอกว่าฟรีท่านละหนึ่งอันใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราสั่งข้าวเปล่า กินกับน้ำปลาแล้วขากลับเราก็เอานี้กลับ
<laughs>
เขามีขายป่ะวะหรือว่าเขาจะขายไหม
เออเขาอาจจะขายก็ได้ถ้ามันอร่อยอ่ะ
ถ้วยละสิบบาทยี่สิบบาทก็ซื้อ
อยากซื้อไปฝากพ่อเลยอ่ะพ่อชอบกินไอติม
อืม
อืม
อืม อร่อย
อร่อยว่ะ
ต้องถามลุงว่าลุงซื้อมาจากไหน
ร้านลุงแห้ง ลุงแห้งทำแจก ไม่รู้คนไหนลุงแห้งอย่าถาม
อืม
<laughs> คนนั้น
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เมื่อกี้ตั้งแต่สมัยเรียนไม่เคยรู้เลยคนไหนลุงแห้ง
อืม
รู้ว่าลุงที่อยู่ฝั่งตรงข้ามปะ
แล้ว คือ ร้านอะ นานๆเรามาใช่ไหม
ใช่
เด็กเสิร์ฟเขาก็เปลี่ยนไปเรื่อย
อืม
แล้วบางทีมันจะมีเด็กเสิร์ฟคนแก่อยู่แล้วก็คิดว่าคนนั้นน่ะลุงแห้งมาพีไม่เจอละ
อืม
อร่อย
อร่อยอะ
อืม
อร่อยจริง อืม ปกติกินหมดกระปุกขนาดเนี้ยเขาเลี่ยนไปแล้ว มันก็ไม่ค่อยชอบกินหวานเท่าไหร่
อืมมันไม่หวานไงมันไม่ได้หวานขนาดนั้น
แต่อันเนี้ยมันไม่หวานแสบคอเลยนะ
อืม
สังเกตไหม
อืม
แล้วเธอกินหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
<laughs> ก็ยังกินไม่หมดเลย
ยังหมดแล้ว
อืม งงว่ะทำไมอร่อยจัง
อืม
อืม
กินเร็วไป
อร่อยมากอะ
เย็น
ชอบอะ ชอบไอติมอะ อร่อยยันไอติมบ้าไปแล้ว อืม
อืม
ว่าจะถือน้ำขวดขึ้นมาด้วย ลืม
อืม
จะเอาน้ำขึ้นมากินบนรถ
อ่ะมีถุงไหม ถุงใส่ขยะ
เดี๋ยวหาก่อน
อ๋อเดี๋ยว อ่ะถือก่อน
เฮ้ย เด็ดสลัดตีมากอร่อยวะ <laughs>
ป่ะทุกคนคลิปนี้เราก็ มีเท่านี้แหละแล้วก็บ้านแล้ว
ไป อย่าลืมมากินนะทุกคนร้านลุงแห้ง
ครัวลุงแห้ง ที่สำคัญไม่รู้ว่าตอนที่ทุกคนมากินไอติมจะยังมีอยู่เปล่า
ใช่ใช่ใช่
ถามหาลุงนะแล้วถามลุงว่าลุงซื้อมาจากไหน ก็ตามไปกินเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราพาไปกิน
อืม
พาไปตามหาว่าร้านเขาลุงเขาซื้อมาจากไหนอีกทีนึงแล้วกัน
เดี๋ยว รอบหน้าเราจะกินอะไร อย่าลืมกดติดตามนะทุกคน
อ่ะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อิ่มแล้ว
อิ่ม